สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนปั้มไลค์ชาวต่างชาตินะครับ ขั้นตอนแรกนะครับก็ให้มาหน้า Google นะครับ แล้วก็ทุกคน search คำว่า kmm-th ได้เลยนะครับ พอ search เข้ามาแล้วนะครับ ก็จะเจอเว็บเป็นอันแรกเลยนะครับแค่ทุกคนคลิกเข้าได้เลยนะครับ พอคลิกเข้ามานะครับ จะเจอหน้าตาเว็บไซต์นะครับ เพิ่มยอดไลค์เพิ่มผู้ติดตามนะครับ ส่วนใครนะครับที่ยังไม่มีสมาชิกนะครับ ก็ให้เลื่อนลงมาข้างล่างนะครับ มาตรงสมัครสมาชิกตรงนี้ได้เลยนะครับ ปรากฏเข้ามานะครับ ก็จะเจอชื่อผู้ใช้นะครับ อีเมลนะครับรหัสผ่านนะครับ ยืนยันรหัสผ่านนะครับ ก็ให้เพื่อนๆกรอกข้อมูลให้ครบถ้วนทั้ง4ช่องนี้นะครับ และอย่าลืมติ๊กถูก 2 อันด้านล่างด้วยนะครับ แล้วกดสมัครได้เลยนะครับ พอกดสมัครเสร็จแล้วนะครับ ก็ให้ทุกคนลงชื่อเข้าใช้ได้เลยนะครับ ตอนนี้ผมเข้ามาสู่หน้าเว็บไซต์ kmm-th เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ด้านในก็จะมีแยกเป็นหมวดหมู่ให้เลือกใช้กันเลยนะครับ จะมี Facebook YouTube TikTok IG นะครับ แล้วก็อื่นๆอีกมากมายนะครับ ก็ให้เพื่อนๆลองเลือกใช้กันได้นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาใช้เป็นของ Facebook นะครับ ให้คลิกที่ Facebook ตรงนี้นะครับ แล้วก็เลื่อนลงมานะครับ ตรงหมวดหมู่นะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาข้างล่างนะครับ มาตรงอันนี้เลยนะครับ Facebook ถูกใจโพสต์นะครับ เลื่อนลงมานะครับ ตรงบริการนะครับ ก็ให้ทุกคนเลือกใช้บริการที่ต้องการได้เลยนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาใช้เป็นตัวแรกให้ดูเลยแล้วกันนะครับ ถูกใจโพสต์รูป Facebook นะครับ ด้านหน้าก็จะมีเลขแจ้งนะครับ 3717 นะครับ แต่ผมจะเลือกใช้เป็นตัวนี้นะครับ และอย่าลืมอ่านคำแนะนำก่อนสั่งซื้อด้วยนะครับ ในส่วนของลิงก์นะครับ ให้ไปที่เฟซนะครับ แล้วก็เลือกโพสต์ที่ต้องการจะปั๊มนะครับ เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างเป็นโพสต์นี้นะครับ ให้คลิกที่เวลานะครับ แล้วก็คัดลอกลิงก์ด้านบนนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมเปิดโพสต์เป็นสาธารณะก่อนทำการสั่งซื้อทุกครั้งด้วยนะครับ เมื่องั้นยอดจะไม่ขึ้นนะครับ แล้วก็นำลิงก์มาใส่นะครับ ปริมาณนะครับขั้นต่ำ20 นะครับ เดี๋ยวนี้ผมจะมาลองสัก 100 ให้ดูนะครับ ค่าบริการก็ยังไม่ถึง 5 บาทเลยนะครับ ก็ถือว่าถูกมากๆเลยนะครับ ให้ทุกคนกดสั่งซื้อได้เลยนะครับ ปรากฏสั่งซื้อนะครับ ทางเว็บจะแจ้งนะครับ ระบบได้รับการสั่งซื้อของคุณเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ มาดูที่ประวัติการสั่งซื้อเลยนะครับ จะเป็นการสั่งซื้อที่เพิ่งซื้อไปนะครับ ก็จะมีสถานะแจ้งอยู่ด้านหลังตรงนี้นะครับ ตอนนี้ก็กำลังรอดำเนินการอยู่นะครับ ในช่วงรอดำเนินการนะครับ เดี๋ยวผมก็จะมาอธิบายในเว็บนะครับ ว่าใช้งานยังไงหรือมีอะไรบ้างนะครับ เติมเงินนะครับ ช่องทางการเติมเงินจะมีหลายช่องทางให้เลือกใช้เลยนะครับ จะมีสแกน QR Code ทุกธนาคารนะครับ TrueMoney Wallet นะครับ อังเปา Wallet นะครับ เหรียญคริปโตต่างประเทศนะครับ Perfect Money นะครับ โอนเงินแนบสลิปทุกธนาคารก็มีนะครับให้ทุกคนเลือกใช้บริการเติมเงินตรงนี้ได้เลยนะครับ เลื่อนลงมานะครับ ตรง ดาวน์โหลดนะครับ ถ้า เพื่อนๆคนไหนใช้ในโทรศัพท์นะครับ อยากดาวน์โหลดไปแอปไปใช้นะครับ ก็มาดาวน์โหลดตรงแอปพลิเคชันตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็คลิกดาวน์โหลดด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ บริการนะครับจะมีหลากหลายบริการให้เลือกใช้เลยนะครับ จะมี Facebook นะครับ YouTube TikTok IG นะครับ แล้วก็อื่นอีกมากมายนะครับ ก็ให้เพื่อนๆลองเลือกใช้กันได้นะครับ หรือใครจะคลิกดูด้านในก็ได้เช่นกันนะครับ จะมีคำอธิบายบอกอยู่นะครับ พอคลิกที่ดวงตานะครับ ก็จะมีข้อความแจ้งอยู่ด้านในนี้เลยนะครับ หรือว่ากดสั่งซื้อผ่านทางนี้ก็ได้เช่นกันนะครับ แนะนำเพื่อนนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากมีรายได้เสริมนะครับ ก็เพียงแค่คัดลอกลิงก์นี้ส่งต่อให้เพื่อนอีกคนได้เลยนะครับ จะได้รับอัตราการค่าแนะนำ 5% กันเลยนะครับ ตัวช่วยเหลือนะครับ ถ้าใครยอดไม่ขึ้นนะครับ ยอดขึ้นช้านะครับ หรือทำไม่เป็นนะครับ ในส่วนนี้ก็จะเป็นการทักหาแอดมินผ่านหน้าเว็บไซต์นะครับ หรือว่ามีติดต่อแอดมินอีกช่องทางหนึ่งนะครับ ก็ให้มาด้านขวาตรงนี้นะครับ มีติดต่อผ่านทางตัวแล้วก็ไลน์นะครับ ก็ใช้งานง่ายสะดวกกับสบายกับทุกคนด้วยนะครับ เดี๋ยวผมกลับไปดูเลยแล้วกันนะครับ ว่าตอนนี้ยอดไลค์เริ่มขึ้นยังนะครับ ตอนนี้ยังไม่ขึ้นนะครับ เดี๋ยวผมจะตัดตอนที่ยอดไลค์ขึ้นครบเลยแล้วกันนะครับตอนนี้ยอดไลค์ก็ขึ้นมาครบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ใช้เวลาเพียงไม่นานนะครับ ไม่เกิน 4-5 นาทีก็ขึ้นมาครบแล้วนะครับถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจนะครับ จะ ปั้มไลค์ชาวต่างชาตินะครับ เดี๋ยวผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้ให้นะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ